คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมในวันที่เราตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการปั่นงานด่วน อ่านหนังสือสอบ หรือแม้แต่การตั้งมั่นจะทำสมาธิ ศัตรูตัวฉกาจที่ไม่ได้มาในรูปของยักษ์มารแต่กลับมาในรูปของเปลือกตาที่หนักอึ้ง มักจะมาเยือนเราเสมอ หลายคนอาจจะเคยฝืนถางตาด้วยกาแฟเข้มๆ หรือล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจัด แต่เชื่อไหมครับว่า ในหน้าประวัติศาสตร์พุทธกาลมีบุรุษท่านหนึ่งตัดสินใจทำสิ่งที่โลกต้องตะลึง นั่นคือการประกาศสงครามกับความหลับ และตั้งสัจจะว่าจะไม่นอนตลอดชีวิต ไม่ใช่เพราะเขาเป็นโรคนอนไม่หลับนะครับ แต่เพราะเขามีเดิมพันที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น เรื่องราวของพระ Anuruddha ไม่ใช่แค่เรื่องของพระที่มีฤทธิ์ตาทิพย์มองเห็นโลกนับพันจักรวาลได้เหมือนมองลูกมะขามป้อมในฝ่ามือ แต่มันคือเรื่องราวของมนุษย์คนหนึ่งที่มีต้นทุนชีวิตสูงลิ่ว มีความสามารถล้นเหลือ แต่กลับติดกับดักทางปัญญาจนเกือบจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน ท่านต้องเผชิญกับบททดสอบที่ทำให้รู้ว่า ความเพียรที่ดันทุรังนั้นต่างจากความเพียรที่ประกอบด้วยสติอย่างไร และการโคชชิ่งจากกัลยาณมิตรที่ยอดเยี่ยมที่สุดอย่างพระสารีบุตร จะเปลี่ยนจุดแข็งที่เป็นมานะ ให้กลายเป็นดวงตาที่เห็นแจ้งในธรรมได้อย่างไร วันนี้เราจะมาถอดบทเรียนชีวิตของพระอรหันต์ผู้เลิศด้านทิพจักขุ ที่ไม่ได้มีดีแค่บุญเก่า แต่คือความเด็ดเดี่ยวระดับตำนานที่แลกมาด้วยดวงตาเนื้อ เพื่อให้ได้มาซึ่งดวงตาเห็นธรรมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พอดแคสต์เล่าธรรมนำทาง พื้นที่ที่จะพาคุณไปพบกับเข็มทิศชีวิต ผ่านเรื่องราวในพุทธกาลที่จะทำให้ใจคุณสว่างไสวขึ้นกว่าเดิมครับ
ก่อนที่เราจะไปดูวินาทีที่ท่านตัดสินใจไม่นอน เราต้องย้อนกลับไปทำความรู้จักกับต้นทุนของท่านก่อนครับ พระ Anuruddha ไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ ท่านคือพระราชโอรสของพระเจ้าอมิโตทนะ และเป็นพระอนุชาของพระมหานามะสากยะ พูดง่ายๆ คือ ท่านเป็นเชื้อพระวงศ์ที่สุขสบายมาตั้งแต่เกิดครับ แต่สิ่งที่ทำให้ท่านโดดเด่นกว่าใครในหมู่ภิกษุ คือความสามารถพิเศษที่เรียกว่าทิพจักขุ หรือตาทิพย์นั่นเอง ตามบันทึกกล่าวว่า อานิสงส์นี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย แต่เกิดจากแรงอธิษฐานและบุญเก่าที่ท่านสั่งสมมาอย่างยาวนาน ในอดีตชาติหลายภพหลายชาติ ท่านเคยมีโอกาสถวายประทีปโคมไฟ เพื่อเป็นพุทธบูชา การให้แสงสว่างแก่ผู้อื่นในวันนั้น ส่งผลเป็นพลังงานที่สะท้อนกลับมาเป็นความสว่างไสวภายในในชาตินี้ พลังของตาทิพย์ของท่านนั้นรุนแรงและละเอียดอ่อนมากครับ ท่านสามารถมองเห็นโลกธาตุได้ถึง 1,000 โลก ลองจินตนาการดูนะครับว่า ในขณะที่คนทั่วไปมองเห็นแค่สิ่งที่อยู่ตรงหน้า แต่พระ Anuruddha สามารถเห็นการเกิด การตาย และการเวียนว่ายตายเกิดของสรรพสัตว์ได้ทะลุปรุโปร่ง เหมือนเราดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่ครอบคลุมไปทั้งจักรวาล แต่รู้ไหมครับ ความสามารถระดับเทพขนาดนี้ กลับกลายเป็นกำแพงที่กั้นท่านไว้จากนิพพาน แม้ท่านจะมีฤทธิ์มาก มีสมาธิที่มั่นคง และมีความเพียรที่ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าใคร แต่ท่านก็ยังเป็นเพียงพระเสขะ หรือผู้ที่ยังต้องศึกษา ยังไม่สามารถทำลายอาสวะกิเลสให้สิ้นซากได้ นี่คือจุดที่น่าสนใจมากครับ เพราะมันสะท้อนว่าบางครั้ง ความเก่งหรือความสำเร็จในโลกภายนอก ก็ไม่ได้เป็นตัวรับประกันว่าเราจะสงบสุขในโลกภายในเสมอไป ท่านพยายามปฏิบัติธรรมอย่างหนัก แต่จิตใจกลับยังติดล็อก เหมือนมีกำแพงล่องหนกั้นอยู่ จนท่านเริ่มเกิดความสงสัย และท้อถอยในทางปฏิบัติของตนเองครับ
เมื่อถึงทางตัน คนฉลาดย่อมมองหาครูครับ พระ Anuruddha ในขณะนั้น ตัดสินใจเข้าไปหาพระสารีบุตร พระธรรมเสนาบดีผู้เปี่ยมด้วยปัญญา เพื่อระบายความอัดอั้นในใจ บทสนทนาในฉากนี้คือจุดพีคทางปัญญาที่คนทำงาน หรือคนที่มีความมั่นใจในตัวเองสูงต้องฟังให้ดีครับ ท่านเข้าไปถามพระสารีบุตรด้วยประโยคที่เหมือนจะรายงานความก้าวหน้า แต่จริง ๆ แล้วมันซ่อนอีโก้ไว้โดยไม่รู้ตัว ท่านกล่าวว่า ท่านสารีบุตร ข้าพเจ้าตรวจดูโลกได้ตั้ง1,000โลกด้วยตาทิพย์อันบริสุทธิ์ ความเพียรของข้าพเจ้าก็ทำไม่ถอย สติก็ตั้งมั่น กายก็สงบนิ่งไม่กระสับกระส่าย แต่ทำไมจิตของข้าพเจ้ายังไม่หลุดพ้นจากอาสวะสักที ลองฟังดูสิครับ ในประโยคนี้มีทั้งฉันเก่ง มองเห็น1,000โลก ฉันดี ความเพียรไม่ย่อหย่อน และฉันทำได้ กายสงบ แต่พระสารีบุตรผู้มีสายตาเฉียบคมได้ทำหน้าที่เป็นกระจกเงาวินิจฉัยโรคทางจิตให้ท่านทันทีว่า สิ่งที่ท่านคิดว่าเป็นจุดแข็งนั่นแหละ คือกิเลสละเอียด3ตัวที่ขวางอยู่ มานะ ความถือตัว การที่ท่านนึกถึงเรื่องเห็น1,000โลกบ่อยๆ นั่นแหละ คือมานะหรือความสำคัญตนว่าฉันเก่งกว่าคนอื่น อุทธัจจะ ความฟุ้งซ่าน การที่ท่านคอยย้ำกับตัวเองว่า ฉันมีความเพียรไม่ย่อหย่อน จิตของท่านไม่ได้อยู่กับความว่าง แต่มันไปยึดติดกับตัวความเพียร จนกลายเป็นความฟุ้งซ่านทางอารมณ์ กุกกุจจะ ความรำคาญใจ การที่ท่านมานั่งสงสัยว่าทำไมฉันยังไม่หลุดพ้น นั่นคือความหงุดหงิดในธรรม หรือความกังวลใจที่ทำให้จิตไม่นิ่ง พระสารีบุตรตบท้ายด้วยคำแนะนำที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังว่า ขอท่านจงละธรรม3ประการนี้เสีย แล้วน้อมจิตไปสู่พระนิพพานเถิด คำพูดนี้เหมือนฟ้าผ่าที่กลางใจครับ พระ Anuruddha ได้รับบทเรียนสำคัญว่า การสะสมความดีหรือความเก่งนั้นเป็นเรื่องดี แต่ถ้าสะสมแล้ววางไม่เป็น มันจะกลายเป็นน้ำหนักที่รั้งเราไว้ไม่ให้ลอยตัวเหนือทุกข์ได้เลยครับ
หลังจากที่โดนพระสารีบุตรชี้เป้าจุดบอดให้เห็นแบบชัดๆ พระ Anuruddha ก็ไม่ได้รอช้าครับ ท่านรีบปลีกตัวออกไปสู่ความสงบที่ป่าตะวันออกในแคว้นเจตีทันที คราวนี้ท่านไม่ได้พกเอาความภูมิใจในตาทิพย์ไปด้วย แต่ท่านพกเอาสติที่ระลึกถึงข้อบกพร่องของตัวเองไปปรับแก้ ท่านเริ่มพิจารณามหาปุริสวิตก 8 ประการ หรือแนวคิดของมหาบุรุษ เช่น ธรรมนี้เป็นของคนผู้มีความเพียร ไม่ใช่ของคนเกียจคร้าน ธรรมนี้เป็นของคนที่มีสมาธิตั้งมั่น ไม่ใช่ของคนฟุ้งซ่าน ในขณะที่ท่านกำลังบำเพ็ญเพียรอยู่นั้น พระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยวาระจิตว่า พระ Anuruddha กำลังมาถูกทางแล้ว แต่ยังขาดจิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย พระองค์จึงเสด็จมาปรากฏต่อหน้า และทรงประทานหลักธรรมข้อสุดท้ายเพื่อเติมเต็มหัวใจให้สมบูรณ์ เมื่อจิตที่เคยฟุ้งซ่านเพราะความเก่ง ถูกปลดปล่อยด้วยความเข้าใจในอนัตตา หรือความไม่มีตัวตน ท่านก็สามารถปล่อยวางมานะที่เคยแบกไว้ได้สำเร็จ ชั่วพริบตานั้นเองครับ จิตของท่านก็หลุดพ้นจากกิเลสทั้งปวง บรรลุเป็นพระอรหันต์ผู้เป็นอิสระอย่างแท้จริง แต่ความพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ แม้จะบรรลุธรรมแล้ว ท่านกลับไม่ได้หยุดพัก ท่านมองเห็นว่า ความง่วงและความหลับ คืออุปสรรคที่เคยทำให้ท่านเกือบพลาดโอกาสสำคัญ ท่านจึงตั้งสัจจะที่ฟังแล้วต้องขนลุก นั่นคือการถือเนสัชชิกัง หรือการไม่นอนตลอดชีวิต เพื่อเป็นการฝึกสติและรักษาความตื่นรู้ให้ถึงขีดสุด เป็นการบูชาพระธรรมด้วยความเพียรที่แลกมาด้วยความเด็ดเดี่ยวอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลยครับ
การไม่นอนของพระ Anuruddha ไม่ใช่การฝืนสังขารแบบไม่มีเหตุผลนะครับ แต่มันคือการฝึกจิตขั้นสูง ท่านตั้งใจว่าจะอยู่ในอิริยาบถ3อย่างเท่านั้น คือยืน เดิน และนั่ง โดยไม่เอนหลังลงนอนเลยตลอดทั้งคืนและวัน แต่แน่นอนครับ ร่างกายมนุษย์ย่อมมีขีดจำกัด เมื่อเวลาผ่านไปนานเข้า สังขารที่ถูกใช้งานอย่างหนัก โดยไม่มีการพักผ่อนแบบหลับลึก ก็เริ่มประท้วงครับ ดวงตาของท่านเริ่มอักเสบแดงก่ำและเจ็บปวดอย่างรุนแรง จนเรื่องนี้ทราบถึงพระเนตรพระกรรณของพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงส่งหมอชีวกโกมารภัจหมอเทวดาผู้เก่งกาจที่สุดในยุคนั้นไปช่วยรักษา หมอชีวกพยายามปรุงยาหยอดตาชั้นเลิศมาให้ แล้วกำชับว่า ท่านครับ ท่านต้องนอนพักผ่อนบ้าง เพื่อให้ยาได้ทำงานและเพื่อให้ดวงตาได้ฟื้นฟู แต่คำตอบที่หมอได้รับกลับทำให้ทุกคนต้องนิ่งอึ้งครับ
พระ Anuruddha ปฏิเสธการนอนอย่างสิ้นเชิงครับ แม้ดวงตาจะพร่ามัวจนใกล้จะบอดสนิท ท่านก็ยังยึดมั่นในสัจจะที่ให้ไว้กับตัวเอง ท่านกล่าวในเชิงที่ว่า ดวงตาเนื้อจะบอดก็บอดไป แต่ดวงตาแห่งปัญญาต้องสว่างไสวอยู่เสมอ นี่คือจุดที่แสดงถึงความเพียรที่ประกอบด้วยศรัทธาอันแรงกล้า ท่านไม่ได้ทรมานตัวเองเพราะอยากเด่นอยากดังครับ แต่ท่านทำเพื่อพิสูจน์ว่าอำนาจแห่งจิตนั้นอยู่เหนืออำนาจแห่งกาย สุดท้ายดวงตาเนื้อของท่านก็บอดสนิทจริงๆครับ แต่ในความมืดมิดของโลกภายนอกนั้น ตาทิพย์หรือทิพจักขุของท่านกลับยิ่งทวีความคมชัดขึ้นอย่างมหาศาล ท่านไม่ได้เห็นแค่โลกพันโลกเหมือนแต่ก่อน แต่ท่านเห็นความจริงของธรรมชาติอย่างทะลุปรุโปร่ง เป็นการยืนยันว่า เมื่อเรายอมละทิ้งสิ่งที่มีค่าในระดับกายภาพ เพื่อรักษาสิ่งที่มีค่ามากกว่าในระดับจิตวิญญาณ ผลลัพธ์ที่ได้นั้นมันยิ่งใหญ่จนหาอะไรเปรียบไม่ได้เลยครับ พวกเราลองจินตนาการดูนะครับ 1 วันมี 24 ชั่วโมง เรานอนกันไปแล้ว 6-8 ชั่วโมง แต่พระ Anuruddha ใช้เวลาทั้ง 24 ชั่วโมงนั้นอยู่ในความตื่นรู้ติดต่อกันยาวนานถึง 55 ปี นี่ไม่ใช่แค่สถิติโลกนะครับ แต่มันคือการแสดงให้เห็นถึงพลังของอริยทรัพย์ภายในที่ท่านสร้างขึ้นมา ในช่วงเวลา 55 ปีที่ท่านไม่นอนนี้ ท่านได้กลายเป็นเสาหลักสำคัญของคณะสงฆ์ ท่านใช้ตาทิพย์ที่ฝึกฝนมาอย่างหนัก คอยตรวจตราและช่วยเหลือสรรพสัตว์ บางครั้งท่านก็ใช้ความสามารถนี้มองเห็นเทวดาหรืออมนุษย์ที่มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ทำให้ท่านสามารถอธิบายเรื่องราวเชิงลึกที่พระรูปอื่นมองไม่เห็นได้ ท่านกลายเป็นต้นแบบของความไม่ประมาทอย่างแท้จริง การไม่นอนของท่านไม่ได้ทำให้ท่านหงุดหงิดหรืออารมณ์เสียเหมือนพวกเราเวลาอดนอนนะครับ ในทางตรงกันข้าม ท่านกลับมีความสงบ เยือกเย็นและเปี่ยมด้วยเมตตา เพราะท่านไม่ได้สู้กับความง่วงด้วยแรงกดดัน แต่ท่านสู้ด้วยสมาธิและปัญญา ท่านรู้วิธีการปรับสมดุลของจิต ให้พักในขณะที่ยังตื่นอยู่ หรือที่เรียกว่าการพักในฌานสมาบัติ บทเรียนสำคัญในส่วนนี้คือ พระ Anuruddha ทำให้เราเห็นว่า ความเพียรที่แท้จริง ไม่ใช่การทำงานหนักจนร่างพัง แต่คือการมีสติประคองจิตไม่ให้ไหลไปตามอำนาจของกิเลสและความขี้เกียจ ท่านพิสูจน์ให้เห็นว่า มนุษย์มีศักยภาพซ่อนเร้นที่มหาศาล หากเรามีความตั้งมั่นและมีเป้าหมายที่ชัดเจนพอ แม้แต่ข้อจำกัดทางกายภาพที่ดูเหมือนจะเป็นไปไม่ได้ ก็สามารถก้าวข้ามไปได้ด้วยพลังแห่งความเพียรล้วนๆครับ เวลาล่วงเลยมาจนถึงคืนสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติครับ คืนที่พระพุทธเจ้ากำลังจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน ณ ป่าสาละ เมืองกุสินารา ในค่ำคืนที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาและความเศร้าโศกของทั้งมนุษย์และเทวดา พระ Anuruddha นี่เองครับ ที่ทำหน้าที่เป็นที่พึ่งทางใจ และเป็นเครื่องมือสื่อสารที่สำคัญที่สุด ในขณะที่พระอานนท์พุทธอุปถากผู้ใกล้ชิดกำลังร้องไห้เสียใจอย่างหนักจนแทบจะครองสติไม่อยู่ พระ Anuruddha ผู้มีจิตมั่นคงและมีตาทิพย์อันบริสุทธิ์ กลับเป็นผู้ที่คอยปลอบประโลมและดึงสติพระอานนท์ ท่านใช้ปัญญาบอกให้เห็นถึงความเป็นอนิจจัง หรือความไม่เที่ยงของสังขาร ท่านบอกว่าแม้แต่พระศาสดาผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดก็ยังต้องเป็นไปตามกฎของธรรมชาติ ความพิเศษของพระ Anuruddha ในคืนนั้นคือ ท่านไม่ได้มองเห็นแค่ภาพที่ตาเนื้อเห็น แต่ท่านใช้เจโตปริยญาณหรือญาณหยั่งรู้วาระจิต ติดตามวาระจิตของพระพุทธเจ้าอย่างใกล้ชิดในวินาทีสุดท้าย ท่านมองเห็นจิตของพระองค์กำลังดำเนินไปตามลำดับของฌานสมาบัติอย่างละเอียด ตั้งแต่รูปฌานที่หนึ่งขึ้นไปจนสุด แล้วถอยกลับลงมาจนถึงฌานที่หนึ่งและเข้าสู่จตุตถฌานสี่อีกครั้ง ก่อนจะเสด็จดับขันธปรินิพพานในทันทีที่ออกจากฌานนั้น เป็นช่วงเวลาที่ลึกลับและซับซ้อนเกินกว่าที่ใครจะเข้าใจได้ แต่พระ Anuruddha คือพยานเอกคนเดียวที่ยืนยันได้ว่า พระพุทธเจ้าทรงปรินิพพานในสภาวะที่สงบและตื่นรู้อย่างที่สุด บทบาทของท่านในส่วนนี้แสดงให้เห็นว่าความเพียรที่ท่านสั่งสมมาตลอด 55 ปี ไม่ใช่เพื่อตัวท่านเองเท่านั้น แต่เพื่อให้ท่านมีความพร้อมที่จะทำหน้าที่ผู้รักษาประทีปแห่งปัญญาในช่วงเวลาที่มืดมนที่สุดของพุทธบริษัท ท่านเป็นเหมือนหอคอยที่ส่องแสงนำทางให้ทุกคนก้าวผ่านวิกฤตความศรัทธาไปได้ด้วยความจริงครับ
วินาทีที่พระพุทธเจ้าดับขันธปรินิพพาน มีเหตุการณ์หนึ่งที่น่าสนใจมากครับ เมื่อพระพุทธองค์ทรงนิ่งไป พระอานนท์ซึ่งตอนนั้นยังเป็นพระโสดาบันอยู่ ได้หันไปถามพระ Anuruddha ด้วยความตกใจว่า ท่าน Anuruddha พระผู้มีพระภาคปรินิพพานแล้วหรือยัง เพราะสภาวะของสัญญาเวทยิตนิโรธ หรือการดับสัญญาและเวทนาในฌานขั้นสูงนั้น กายจะนิ่งสนิทเหมือนคนเสียชีวิตมากครับ ถ้าคนธรรมดามองก็จะคิดว่าท่านไปแล้ว แต่พระ Anuruddha ใช้เจโตปริยญาณที่ผ่านการฝึกฝนด้วยการเจริญสติปัฏฐาน 4มาอย่างหนัก ตรวจดูแล้วตอบว่า ยังท่านอานนท์ พระองค์ยังไม่ได้ปรินิพพาน แต่กำลังสถิตอยู่ในสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่
นี่คือวินาทีที่ความเพียรจากการไม่นอน 55 ปีเปล่งประกายที่สุดครับ เพราะถ้าไม่มีพระ Anuruddha ในตอนนั้น ประวัติศาสตร์พุทธศาสนาอาจจะบันทึกวินาทีสุดท้ายผิดไปเลยก็ได้ ท่านเฝ้าสังเกตการจนกระทั่งวาระจิตสุดท้ายของพระพุทธเจ้า เคลื่อนออกจากมหคตจิต หมายถึงจังหวะที่จิตของพระพุทธองค์ถอนออกมาจากจตุตถฌาน ซึ่งเป็นฌานขั้นสูงสุดในรูปฌาน ซึ่งเป็นสภาวะที่มีอุเบกขา ความวางเฉย และสติบริสุทธิ์ที่สุดอย่างสมบูรณ์ ไม่มีสุขไม่มีทุกข์ และปรินิพพานจริง ๆ ท่านจึงบอกพระอานนท์ว่า บัดนี้พระองค์ปรินิพพานแล้ว ลองคิดดูนะครับ ในท่ามกลางความโกลาหลและความโศกเศร้าที่คนนับหมื่นกำลังระงมด้วยเสียงร้องไห้ แต่มีภิกษุรูปหนึ่งที่ดวงตาเหนือบอดสนิท แต่นั่งนิ่งสงบเหมือนขุนเขา และมีดวงตาภายในที่แจ่มชัดยิ่งกว่าใครในโลก ท่านทำหน้าที่รายงานข่าวสารแห่งสัจธรรมได้อย่างแม่นยำที่สุด สิ่งนี้ตอกย้ำว่าอริยทรัพย์ที่ท่านสร้างมานั้น มีค่ามหาศาลต่อส่วนรวมเพียงใด ท่านไม่ได้เก่งแค่เพื่อบรรลุธรรมส่วนตัว แต่ท่านเก่งเพื่อที่จะเป็นประจักษ์พยานให้กับโลก ในวันที่แสงสว่างดวงใหญ่ที่สุดกำลังจะดับลงครับ
มาถึงจุดนี้หลายคนอาจจะตั้งคำถามว่า แล้วเราควรทำตามพระ Anuruddha ไหม เราต้องอดนอนเพื่อจะเก่งหรือเปล่า คำตอบคือ ไม่ใช่ครับ ธรรมะของพระพุทธเจ้าคือทางสายกลางเสมอ แต่กรณีของพระ Anuruddha คือกรณีพิเศษของผู้ที่มีบารมีมาทางนี้โดยเฉพาะ เพื่อทำหน้าที่เฉพาะการ บทเรียนที่แท้จริงที่เราควรได้จากความเพียรของท่าน ไม่ใช่การเลียนแบบพฤติกรรมอดนอน แต่คือการเรียนรู้เรื่องความไม่ประมาท และการรู้เท่าทันกิเลสครับ ท่านสอนให้เราเห็นว่าศัตรูที่น่ากลัวที่สุดไม่ใช่สิ่งภายนอก แต่คือความง่วงเหงาหาวนอนที่คอยปิดกั้นปัญญา ความเพียรของท่านคือการฝืนกระแสเพื่อไม่ให้จิตไหลไปตามความสบายที่ไร้สาระ ในยุคปัจจุบันที่เรามีสิ่งดึงดูดใจมากมาย เราอาจจะไม่ต้องถึงขั้นไม่นอนตลอดชีวิตเหมือนท่าน แต่เราสามารถนำสปิริตของพระ Anuruddha มาใช้ได้ครับ เช่น การกล้าที่จะปฏิเสธความสุขชั่วคราวเพื่อเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่า การมีสติรู้เท่าทันมานะหรือความอีโก้ที่พระสารีบุตรเคยเตือนท่าน หรือการหมั่นตรวจสอบตัวเองเสมอว่า สิ่งที่เราทำอยู่นั้น เราทำเพื่อสนองกิเลส หรือทำเพื่อขัดเกลาตัวเองกันแน่ ความเพียรของพระ Anuruddha คือความเพียรที่บริสุทธิ์ คือเพียรเพื่อละ ไม่ใช่เพียรเพื่อเอา เมื่อท่านละได้แม้กระทั่งความต้องการพื้นฐานของร่างกายอย่างการนอน ท่านจึงเข้าถึงความสุขที่ยั่งยืนกว่า นั่นคือ ความสุขจากการไม่ต้องเป็นทาสของความอยากอีกต่อไป ท่านได้พิสูจน์ให้เห็นว่า เมื่อเรากล้าที่จะแลก เราก็ได้รับสิ่งที่มีค่ามากกว่านั้นกลับมาอย่างแน่นอนครับ สุดท้ายนี้ เรื่องราวของพระ Anuruddha ไม่ได้ทิ้งไว้เพียงตำนานของพระอรหันต์ผู้มีตาทิพย์ที่เก่งกาจที่สุด แต่ท่านได้ทิ้งแผนที่สำคัญไว้ให้พวกเราคนรุ่นหลังได้เดินตามครับ แผนที่ที่บอกว่า ความเพียรนนั้นไม่ได้หมายถึงการตะบี้ตะบันทำอย่างไร้จุดหมาย แต่คือการทำอย่างมีสติและรู้จักปรับสมดุล จิตที่ตื่นรู้อยู่ตลอด 55 ปีของท่าน คือบทพิสูจน์ว่า เมื่อเราฝึกฝนจิตจนถึงขั้นเอาชนะสัญชาตญาณความขี้เกียจได้แล้ว เราจะพบกับอิสรภาพที่แท้จริง หัวใจสำคัญที่เราได้เรียนรู้ร่วมกันในวันนี้คือ อริยทรัพย์ภายในนั้นสำคัญกว่าสมบัติภายนอก ตาทิพย์ของท่านไม่ได้มีไว้เพื่ออวดอ้าง แต่มีไว้เพื่อเกื้อกูลโลก และการที่ท่านยอมสละดวงตาเนื้อเพื่อรักษาดวงตาแห่งธรรม ก็สอนให้เราเห็นลำดับความสำคัญของชีวิตว่า อะไรคือสิ่งที่ควรยึดถือ และอะไรคือสิ่งที่ควรปล่อยวาง หากคุณกำลังเหนื่อยล้ากับอุปสรรคตรงหน้า หรือกำลังสู้กับความง่วงของชีวิต ที่ทำให้เราอยากหยุดพักและล้มเลิกกลางคัน ขอให้นึกถึงความเด็ดเดี่ยวของพระ Anuruddha ไว้นะครับ ว่าชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการเอาชนะใจตนเอง สรุปใจความสำคัญของวันนี้คือ ความเพียรที่ประกอบด้วยสติ คือพลังที่สามารถเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นปาฏิหาริย์และเปลี่ยนความมืดมิดให้กลายเป็นแสงสว่างที่ไม่มีวันดับลง ผมหวังว่าเรื่องราวของพระ Anuruddha จะช่วยเติมไฟแห่งความมุ่งมั่น และมอบดวงตาที่แจ่มใสให้กับทุกท่าน ในการดำเนินชีวิตต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังพอดแคสต์ในตอนนี้ หากคุณชื่นชอบการนำธรรมะมาเล่าในมุมมองที่ร่วมสมัยแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามและแชร์ต่อเพื่อเป็นธรรมทานให้เพื่อนร่วมทางท่านอื่น ๆ ด้วยนะครับ ในตอนหน้าเราจะมาพบกับเรื่องราวของมหาบุรุษท่านใด หรือหลักธรรมข้อไหนที่จะมาช่วยนำทางชีวิตคุณอีก ต้องรอติดตามครับสำหรับวันนี้ขอให้ธรรมะคุ้มครอง และมีความสุขกับการตื่นรู้ในทุกๆวัน ขอบคุณและสวัสดีครับ